อุ้ยอุ้ย อุ้ย เอ้า บ่าวอามไปไหนวะ
ไอ้น็อตหาย
เฮ้ย เชียละ เฮ้ยโหโดนทิ้งอยู่อยุธยา เฮ้ยโดนทิ้งเฉย
เมื่อนอตตี้โดนทิ้งต้องหาทางไปนครสวรรค์คนเดียว
เฮ้ยนั่งรถไฟผิดหรือเปล่าวะ ทำไมมันกลับมาทางเดิมวะเนี่ย เมื่อไรผมจะได้กลับบ้านวะเนี่ย ผมลงหนองโพด้านนี้ใช่ไหม
โอ้ยหนองโพมาเลยมาเร็ว
หนองโพนครนครสวรรค์นะเนี่ยหนองโพนครสวรรค์
หรือปากน้ำโพ หนองโพนครสวรรค์มาเลยมาแล้ว
ฮะ
จะ
ผมจะไม่กลับมาที่นี่อีกแล้ว ย้อนกลับไปจุดเริ่มต้นของเรื่องนี้ทำไมนอตตี้ถึงโดนทิ้ง
กลับบ้านเกิดกัน
ตัวของผมนะครับไปลงที่อยุธยานะแล้วก็ต่อจากอยุธยาไปนครสวรรค์นะไปเดี๋ยวไปรอรถไฟกัน กินข้าวกัน อืมไก่ไก่ไม่ มือนี้อย่างแซ่ มีไก่ย่างนะทุกคน มือนี้นะครับจุกข้าวเหนียวนะครับไก่นะครับตอนเช้าครับทุกคน
เอาไหมลุงทำมาไม่เยอะหรอกทำมาวันละสิบหก
ถุงละเท่าไหร่ครับ
ถุงละสี่สิบลูก
อร่อยไหมลุง
อร่อยลุงไม่โกหกหรอก เป็นไง
ไม่อร่อยครับ
ไม่อร่อย
ลุงช่วยเปิดให้ดูหน่อยดิลุงผมอยากเห็นมันเปิดอ่ะ เอาดีๆอร่อยไหมบอกลุงดีๆดิ
อร่อยครับ
อร่อยมาก
ไม่อร่อย
ไก่กรอบไส้กรอบเอาอีกไหม
ไม่อร่อยครับ
ไม่อร่อย
ไหนบอกว่าจะไม่มาว่าตอนเองเมาอ่ะ
เออพอเมาแล้วแม่งมาใหม่อีก
แม่ง แม่งบิดว่ะ
เอาไงวะเปิดแม่ง เจอกันอยุธยา โอ้ยเขาเขาเขาโอ้ย
วิวโคตรดีอะครับน้องๆเกิดมาไม่ได้ขึ้นรถไฟเลย
อุ้ยไม่เคยพบไม่เคยเห็นภูเขา เออขึ้นไปครั้งแรก อะไรวะลิง
เฮียมึงเห็นลิงปะ
ลิงอุ้ยลิงลิง
มึงเห็นลิงเปล่า เฮียลิง
ลิงลิง
ลิงเนี่ยลิงเนี่ยมึงเห็นลิงป่ะ
ลิงอุ้ยลิงลิงลิง บ่าวอาร์มทำอะไรวะมันบ่าวอาร์มตัดสินใจที่จะกระโดดลงไปข้างล่างหรือเปล่า ผมว่าบ่าวอาร์มจะกระโดดลงไปข้างล่างแน่เลยวะ เฮ้ย เฮ้ย เชี่ยบ่าวอาร์มกระโดดลงไปข้างล่างแล้วทุกคนเฮ้ย เฮ้ย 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 เอ้า บ่าวอาร์มไปไหนวะ
อาจารย์เองตัวเอง
ตอนนี้ยังไม่ถึงสถานีปลายทางเลยฝนก็ตกหนักแล้วเนี่ยเฮ้ยพี่ฝนตกเอาไงดีวะเรายังไม่ถึงปลายทางเลยพี่
งั้นเรากลับโคราชไหม
วนรถตีรถกลับเลย
ใช่ลงไปซื้อตั๋วรถข้างหน้าแล้วกลับ
โอเคได้พี่งั้นเดี๋ยวเราลงสถานีต่อไปแล้วก็ซื้อตั๋วกลับโคราชเลย
โอเค นั่งรถเล่นเฉยๆ
โอเค
โอเคเพื่อเพื่ออะไรวะมาเพื่อมาเพื่อ
เพื่ออะไรอะถามจริงอะเพื่ออะไร เรามาเพื่ออะไรถ้าเกิดจะกลับ
ก็เพื่ออยากสนุก มีข้าวมีโรตีนะคะ
อ๋ออยากสนุก
โรตีสายไหม
มีสายอะไรบ้างล่ะครับ
มีสายไหมไงลูก สายไหมอยู่กรุงเทพอ่ะ
อร่อยไหมครับอร่อยไหม
อร่อยไหมครับ
อร่อยครับ
ถ้าไม่อร่อยล่ะครับ
ไม่อร่อยก็กินไปเลยลูก
เฮ้ยมึงยังไม่เห็นไส้กรอกใช่ไหมมึงจะโดนเขาเปิดคารถ
ทำไมได้ลมเยอะจังครับ
ก็เอาเป็นนั่นแหละมันจะได้สวยๆ ขอบคุณครับ
ขอให้ขายดีนะครับ
ครับขอบคุณครับ
มึงโดนล่อซื้อแล้วไอ้น็อตกูบอกแล้วใช่ไหมตั้งแต่ไส้กรอกอ่ะ ฮะมึงตั้งแต่ไส้กรอกแล้ว
ก็มันยั่วยวนมันหิวอ่ะ
หมดหมดกี่บาทแล้วครับหมดไปกี่บาทแล้วครับ
โอ้ เอามาสี่ร้อยเหลือสองร้อยแล้วครับ มาครับคำสายใหม่ครับ โอเคครับตอนนี้ฝนตกนะครับผมจะช่วยป้าเขาหน่อยครับนี่หนักนะครับ พี่เดี๋ยวก่อนรอผมก่อนพี่เดี๋ยว เมื่อกี้ผมเกือบไม่รอดนะครับโอ้ย ถึงแล้ว ตอนนี้ก็ถึงสถานีอยุธยานะครับเราไปซื้อตั๋วเพื่อไปนครสวรรค์กันต่อ
กี่โมงนะพี่ บ่ายสองครึ่งกับบ่ายสาม
อืม
โอเค
โอเคตอนนี้บ่ายสองแล้วครับบ่ายสองสิบแล้วพี่ มาแล้วโอเครถจะมาตอนบ่ายสองครึ่งนะ
สถานีต่อไป ยิงยาวใช่ไหมวะนอตตี้ ปลายทางของเส้นนี้ไปอยู่ที่ไหนวะหนองคายใช่ไหม
คือมันยิงขึ้นเหนือ
อ๋อปลายทางเชียงใหม่นะครับผม
The arriving train is the ordinary train number two one Tarporn Kindly board on platform number one.
โอ้ย
Thank you.
เฮ้ยพี่ผมปวดเยี่ยวอ่ะเดี๋ยวผมมาได้ไหม
อะ ไปไหน
ขอไปเยี่ยวก่อนเจ็บเยี่ยว
อุ้ยน็อตรถจะมาแล้ว
อุ้ยพี่ผมไม่ไหวแล้วพี่
เอ้า
โอ้ทุกคนผมเจ็บเยี่ยวอ่ะห้องน้ำอยู่ไหนวะ
รถไฟมาแล้วนอตตี้ไม่มาเลย รถมาแล้วจ้า ทันหรือเปล่าไอ้น็อตแม่งหายเดี๋ยวขึ้นรถ
เฮ้ย เฮ้ยเฮ้ย เฮ้ย เอ้า บอกอาไปไหนวะ
ไอ้น็อตหาย
เฮ้ย เชียละ เฮ้ยโหโดนทิ้งอยู่อยุธยา เฮ้ยโดนทิ้งเฉยโหไม่ทันเหรอแค่ห้านาทีเองเอาไงดีวะ รถไฟไปแล้วดิ เดี๋ยวผมต้องรีบโทรหาพี่อาร์มก่อนไม่รู้ว่าตอนนี้บ่าวอาร์มอยู่ไหนเว้ย
รถติด
ฮัลโหลพี่พี่อยู่ไหนเนี่ย
อยู่รถไฟดิมึงอยู่ไหนเนี่ย
เฮ้ยพี่ทำไมพี่ไม่รอผมก่อนนะ
เอาก็บอกอยู่ว่านอตตี้รถจะมาแล้วรถจะมาแล้วนอตตี้ไม่นั่นน่ะ
เอา
ไม่มาแล้วไปไหนมาเข้าน้ำอะไรโคตรนาน
ก็ผมเข้าห้องน้ำมาดิพี่
โอ้โหไม่ทันแล้วน็อตแล้วมีรอบมาไหมล่ะ
ไม่รู้เดี๋ยวผมจะไปลองไปถามเขาก่อนว่ามีรอบกี่โมงบ้างผมกลัวรถไฟมันจะหมดแล้วผมจะไปยังไงต่อเนี่ย
เฮ้ยมันมีขบวนหนึ่งไม่ใช่เหรอเที่ยวสุดท้ายเนี่ยห้ามห้ามพลาดนะเว้ย
เฮ้ยเอาไงดีวะ
ต้องขึ้นขบวนสุดท้ายเลยมา
โอ้แล้วพี่พี่จะไปรอที่สถานีก่อนใช่ไหม
รอที่บ้านนะดิ
เอาแล้วผมอ่ะ
ก็เดี๋ยวมารับไงถึงแล้วก็โทรบอกดีเดี๋ยวมารับแล้วก็บอกอยู่ว่าอย่าเพิ่งไปอย่าเพิ่งไปเข้าน้ำรถก็ได้
โอเค ก็ โอ้พี่มันฉุกเฉินน่ะ
ทำใจน้องพี่นั่งมาเกือบจะครึ่งทางแล้วเนี่ย
โอเคพี่
ไม่ขับอย่างไวอ่ะเออ
แค่นี้แหละ เชี่ยวไงวะทุกคนผมต้องไปซื้อตั๋วใหม่เหรอ ตั๋วผมก็ซื้อมาแล้วอ่ะรอบบ่ายสองครึ่งอ่ะเชี่ยบ่ายสองสี่สิบแล้วทุกคนจะมีรอบกี่โมงอีกผมว่าห้าโมงเย็นแน่เลยอ่ะเดี๋ยวผมจะลองไปถามซื้อตั๋วอีกรอบนึงนะ เชย ไม่ทันได้ไงวะ เกิดเรื่องแล้วทุกคน เอาไงดีวะผมไม่ทันรอบบ่ายสองครึ่งว่ะผมต้องไปรอบบ่ายสามโหบ่ายสามกว่าเลยอ่ะแล้วบอกอาร์มไปแล้วอ่ะ ชิบหายแล้วแล้วผมไปคนเดียวผมจะไปยังไงวะเนี่ยต้องซื้อตั๋วใหม่อีก เอ่อไปหนองโพครับ
บัตรประชาชนค่ะ
ครับ เอ่อมีรอบกี่โมงบ้างครับ
บ่ายสาม
เอาบ่ายสาม ชิบหายแล้วผมต้องซื้อตั๋วใหม่เลยอ่ะเฮ้ยรถรอบบ่ายสามสิบเก้าอ่ะทุกคน ผมซื้อตั๋วมาแล้วทุกคน
โปรดทราบท่านผู้โดยสารที่มีความประสงค์จะเดินทางไปกับขบวนรถเร็วเลขที่หนึ่งศูนย์เก้าซึ่งเดินทางจากสถานีกรุงเทพอภิวัฒน์
ทำไมผมต้องโดนทิ้งไว้ที่นี่คนเดียววะ ทั้งๆที่แบบมาด้วยกันทั้งสามคนตั้งแต่โคราชแล้วอะจนมาถึงอยุธยา แบบถ้าผมยังไม่มาแล้วรถไฟกำลังจะออกอะแทนที่แบบจะลงรถมาเว้ยแต่กลับทิ้งผมไว้แบบเนี้ยโอ้ บ่าวอาร์แม่งทำเกินไปว่ะมาด้วยกันสามคนแต่กลับไปแค่สองแล้วทิ้งผมไว้อย่างเงี้ยผมอะต้องใช้ชีวิตในโลกกว้างขนาดนี้ได้ยังไงถ้าเกิดไม่มีบ่าวอาร์มคอยช่วยเนี่ยทุกคนก็คิดดูนะครับคนแบบนี้นะครับ อยู่ด้วยกันมาตั้งนานนะครับแทนที่แบบจะอยู่รอกันสักนิดนึงอ่ะเออไม่ทันก็รอรอบใหม่พร้อมกันแต่กลับแบบวิ่งขึ้นรถไฟไปเลยอ่ะ ผมแม่งไม่อยากมาที่นี่แล้วเว้ย ถ้าไปไหนก็บ่าวอาร์มทีหลังผมไม่ไปละ ไปแล้วเจอแต่เหตุการณ์แบบเนี้ยทิ้งตลอดแล้วดูเนี่ยให้ผมมานั่งอะไรก็ไม่รู้นั่งรอเว้ยแล้วเวลากว่ารถจะไปอ่ะก็อีกครึ่งชั่วโมงอ่ะที่ผมนั่งรอเป็นชั่วโมงเลยนะไปเที่ยวด้วยกันก็ไปผมเนี่ยพาขึ้นรถไฟตั้งแต่โคราชอ่ะแล้วก็มาเที่ยวอยุธยาต่อเที่ยววัดพระธาตุเที่ยววัดใหญ่ก็ไปเที่ยวด้วยกันแต่พอขากลับเนี่ยจะไปต่อนครสวรรค์น่ะกลับทิ้งผมไว้ผมไม่เคยไปทางนครสวรรค์เลยเว้ยผมก็ไม่รู้ว่าแบบไปยังไงแล้วลงตรงไหนแล้วไปไงต่ออีกคนแบบนี้ไม่ควรเป็นพี่ชายใครครับผมไม่นับเป็นพี่ชายหรอกครับผมอ่ะจะบอก เอฟ ซี ของผมอ่ะไปเลิกติดตามบ่าวอาร์มเลยทิ้งกันไว้แบบเนี้ยคิดยังไงวะแม่งเกินไปอ่ะ คือ ผมไม่คิดว่าผมจะโดนทิ้งแบบนี้เว้ย แม่งต้องนั่งรถไฟคนเดียวอ่ะแล้วผมไม่เคยนั่งรถไฟคนเดียวมาก่อนอ่ะ นั่งไปลงนครสวรรค์ ถึงก็เกือบมืดอ่ะแล้วผมจะกลับบ้านยังไงต่อวะแถวนั้นผมก็ไม่คุ้นทางด้วยไงเอาไงดีวะหรือว่าผมควรจะกลับโคราชดีวะ เออไม่น่ามาเลยว่ะถ้ามาแล้วเจอเรื่องแบบเนี้ย สาธุขอให้ผมเดินทางไปโดยสวัสดิภาพปลอดภัยถึงนครสวรรค์ด้วยเถอะอย่าให้มีอุปสรรคอะไรเลยครับ แค่นี้ผมรู้สึกว่าอุปสรรคผมเยอะพอแล้วนะครับ สาธุ ผมมาไหว้พระแล้วผมรู้สึกว่าเดี๋ยวจิตใจผมก็เริ่มที่จะดีขึ้นนะครับผมน่าจะต้องลุยต่อเพื่อไปนครสวรรค์ตอนบ่ายสาม นะครับเดี๋ยวเราไปรอรถไฟกันดีกว่า ถ้าเกิดแบบมัวแต่เศร้าอะไรเงี้ยมันก็ไม่ได้อะไรใช่ไหมล่ะทุกคน เราก็แค่ลุยหน้าต่อให้พี่แกไปก่อนแล้วก็เดี๋ยวเราตามไปทีหลังค่อยหาทางรอดข้างหน้าเอาแล้วกันผมคิดว่าคนไทยนะครับมีน้ำใจใจดีช่วยเหลือกันอยู่แล้วครับเรื่องแค่นี้ผมคิดว่าจิ๊บจิ๊บ ทุกคนครับตอนนี้รถไฟใกล้จะมาแล้วยาวๆครับนครสวรรค์หนองโพตรงเวลาเป๊ะเลยบ่ายสามสิบเก้านะบ่ายสามสิบเก้านะครับซึ่งบ่าวอาร์มไปรอบตอนบ่ายสองสามสิบไปแล้วนะ พี่ครับคันที่สองอยู่ตรงไหนครับ
คันที่สองนะตรงนี้มีคนลงครับ
โอเคครับคันที่สองอยู่ตรงนี้มามั่วเลยครับไม่เคยขึ้นรถไฟมาก่อนนะ
รถเร็วรถด่วนหรือขบวนรถด่วนพิเศษนำเที่ยวได้จัดการสำรองที่นั่งให้ผู้โดยสารโดย
คนเดียว คนเดียวครับเฟี้ยวๆ ไม่ต้องง้อบ่าวอาร์ม Let's go ตอนนี้แกถึงสถานีปลายทางหรือยังนครสวรรค์นะ
อะไรนะ
ฮัลโหลพี่
บอส
พี่อยู่ไหนเนี่ย
รถไฟไง
พี่ถึงไหนแล้วเนี่ย
ไม่รู้อ่ะหลับ
โอ้นี่ผมขึ้นรถไฟได้แล้วนะพี่
โอ้โหมาถึงกี่โมงเนี่ย
ไม่รู้ดิผมเพิ่งขึ้นเนี่ยเออพี่ถ้าถึงแล้วก็บอกผมด้วยนะผมน่าจะอีกนานอ่ะน่าจะอีกประมาณ สองสาม ชั่วโมงได้อ่ะ
เออ
โอเคพี่ โอ้ยเอ เอออยากกลับบ้านแล้วอ่ะ ผมอยากกลับบ้านแล้ว เมื่อไรผมจะได้กลับบ้านวะเนี่ย ผมยังไม่รู้เลยว่ากลับบ้านทางไหนเว้ย ผมมาโดนปล่อยทิ้งไว้อยุธยาเนี่ย เราจะไปไงต่อวะเนี่ยหมายคือหนองโพนะครับนครสวรรค์ ถ้าไปถึงแล้วผมจะต้องต่อรถยังไงบ้านแกอยู่ตรงไหนอะไรยังไงผมก็ไม่รู้เรื่องเลยนะ ไม่รู้ว่าแกจะรอผมอยู่ที่สถานีหรือแกจะไปก่อนนะ อันนี้ก็รอไปลุ้นหน้างานอีกทีหนึ่ง ผมว่าบ่าวอาร์มน่าจะใจดีกับผมอยู่น่าจะน่าจะรอแหละ ลพบุรี อย่างนี้ก็คอยผ่อนคลายสักหน่อยนะครับหลังจากที่เครียดมาทั้งวัน เรื่องตามบ่าวอาร์มไม่ทันนะตอนนี้ผมก็รู้สึกสบายใจขึ้นตั้งแต่ เห็นบรรยากาศแบบเนี้ย ไม่เป็นไรอย่างน้อย เขาก็น่าจะรอผมอยู่ที่สถานีนะทุกคน
เอาลูกมารูปหล่อ
อะไรอร่อยครับ
ไก่หมูอร่อยงั้นนะลูกมาเอาไก่นะ ช่วยซื้อหน่อยเถอะ
อ่าได้เท่าไหร่ครับ
สี่สิบ
อย่างน้อยก็ได้ข้าวเย็นนะครับ นี่ผมเสียเงินง่ายจังวะ เผลอๆแป๊บเดียวผมเสียเงินอีกแล้ว เติมพลังก่อนเดินทางต่อ แอบนึกถึงช่วงเวลาเดิมๆนะครับที่ผ่านมา เมื่อเช้านี้นะครับ พวกเรานะครับ กินด้วยกันเล่นด้วยกัน อยู่ด้วยกันนะครับตั้ง สามสี่ ชั่วโมงนะครับ ใช้เวลาร่วมกันตั้งนานอ่ะ ผมก็นึกว่าแบบ เราจะรักกันมากกว่านี้ เราดูวิวด้วยกันนะ แต่ตอนนี้ผมอ่ะต้องมานั่งดูวิวอยู่คนเดียวอ่ะ เอ้ยคิดถึงบ่าวอาร์มว่ะ ถ้าบ่าวอาร์มมานั่งด้วยมันก็คงดีอะนะ ไม่เป็นไร ผมคิดว่าบางครั้งคนเราก็ต้องหัดอยู่คนเดียวบ้างนะครับ ถึงจะไม่มีเพื่อนไม่มีใครที่คอย support เราเราก็ ต้องสู้แล้วก็ตามเป้าหมายให้ชัดเจน ลุยไปด้วยกัน ให้ถึงนครสวรรค์ Let's go เข้านครสวรรค์แล้ว ตอนนี้นะครับถึงนครสวรรค์แล้วนะครับอีกแค่ไม่กี่สิบนาทีนะครับก็จะถึงปลายทางที่เราจะลงแล้วนะครับหนองโพนั่นเองนะครับโอ้โหผมรู้สึกตั้งแต่เข้านครสวรรค์มานี่ผมจะล่าเริงเป็นพิเศษนะครับเพราะว่าฟ้ายังไม่มืดแถมใกล้จะถึงแล้วด้วยถือว่ายังรอดครับแต่ถ้ามืดเนี่ยบอกเลยว่าไม่มีรถแน่นอนนะครับผมไม่รู้ว่าผมจะไปไงต่อด้วยไงลุยต่อ โอ้ตอนนี้นะครับใกล้จะมืดแล้วนะครับ ผมก็ยังไม่ถึงเลยเอาไงดีวะเจอเจอบ่าวอาร์มไหมทุกคน
ใช่แล้ว
ลงลงนี่เหรอครับ
นครสวรรค์แล้วหนูไม่ลงไหนอ่ะ
ผมลงหนองโพด้านนี้ใช่ไหม
โอ้ยหนองโพมันเลยมาเร็ว
หนองโพนครนครสวรรค์นะเนี่ยครับหนองโพนครสวรรค์
หรือปากน้ำโพ หนองโพนครสวรรค์มันเลยมาแล้วหนองโพเขาไม่หานครสวรรค์นี่อำเภอพยุหะคีรีนครสวรรค์นี่อำเภอเมืองแล้วนี่นครสวรรค์เลยไปสถานีปากน้ำโพหนองโพมาเลยมาแล้วเดี๋ยวต้องรอต้องขึ้นรถกลับ
ฮะ ก็ผมลงนครสวรรค์หนองโพนี่แหละครับ
เฮ้ย
เนี่ยลงมาเนี่ย
อ๋อหนองโพอะไรสถานีนครสวรรค์
อ๋ออันนี้หนองโพใช่ไหมครับ
ถูกต้องถูกต้อง
โอเคครับขอบคุณมากครับ
เออขอบใจขอบใจ
โอเคครับเกือบไม่รอดนะทุกคนดีนะ ผมถามลุงก่อนนะครับงั้นผมไม่ได้กลับแน่นอน ชิบหายละผมไม่เคยมาซะด้วย เฮ้ย แล้วมันต้องไปไงต่อบ๊ายบาย โอ้ตอนนี้นะครับผมก็มาถึงสถานีรถไฟหนองโพแล้วนะครับ ไม่รู้ว่าจะรอดไหมนะ กลับไงต่อก็ไม่รู้ ฮัลโหลพี่
ฮัลโหลโอเค
อยู่ไหนเนี่ย
เอา แล้วลงตรงไหนอะนัตตี้
ก็นี่แหละผมถึงหนองโพแล้วเนี่ยพี่ถึงยัง
พี่ลงก่อนหน้านี้แล้วไม่ลงในสถานีนั้นบ้าหรือเปล่า
เอา
อยู่นั่นแหละหนึ่งคืนเดี๋ยวพรุ่งนี้เช้ามารับถึงบ้านแล้ว
ยืน เอา